หล่อล่ำไม่ซ้ำใครวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจ ส่วนคันนี้รถนอกกระแสจะแคร์ทำไม
ขับรีโวมันก็จริงๆ
Toyota Vios เครื่องพันห้ารถโคตรดี แต่เสียทีเลิกผลิตไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ปุ๋ยรถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเซลบอมนะครับ
แล้ววันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ของ Unicorn ทู Car นะคะ ออกรถกับเราวันนี้ผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ และโปรโมชั่นนี้นะคะ บอกเลยว่าสุดเร้าใจมากค่ะ รถของเราทุกคันการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้จะมีรถอะไรกันบ้างไปชมพร้อมๆกันค่ะ
หล่อล่ำไม่ซ้ำใครใหม่ Isuzu D-Max X Series หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับของแต่งสเกิร์ตรอบคันมีล้อแม็กยางใหม่ให้ด้วยนะครับผมเป็นล้อเวลหกก้านนะครับ
ว้าว โอ้และมาพร้อมกับโปรโมชั่นค่ะฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท โปรโมชั่นดีแบบนี้รีบมากันเลยนะคะ
แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นน้องอวบของเรานะครับ สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับผม Spec Cab Highlander ปี สองพันสิบเก้า
และรถของเราการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้เช็คเจอรับซื้อคืนเต็มราคาไปเลยค่ะและยังแถมโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วยนะคะออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนคันนี้ใหม่ล่าสุด D-Max หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ วัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจมาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด
และโปรโมชั่นสุดพิเศษออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนคันนี้รถนอกกระแสจะแคร์ทำไม Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับล้อแม็กยางใหม่เหมือนเดิม
ออกรถวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถ หนึ่งพัน บาทมาจ้าขับรีโวมันก็จริงๆกับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo มาในตัว Double Cab Z Edition ด้วยมาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ที่ สามเจ็ดมาให้อีกหนึ่งชุด
กับโปรโมชั่นออกรถ หนึ่งพัน บาท ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ไปเลยจ้า
ไป
นิสสันนาวาร่า <laughs> นิสสันนาวาร่า Black Edition ช่วงนี้ว่างแต่ช่วงล่างแน่นนะจ๊ะก
มาพร้อมกับรถเดิมๆการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้ค่ะและโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท
มิตซูบิชิมิราจ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ รถเล็กที่โคตรประหยัดน้ำมันเลย
มาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งชุดและโปรโมชั่นออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท
นิสสันมีนาคม
นิสสันมาร์ช
ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา
มีล้อแม็กให้ด้วย
ออกรถกับเราวันนี้
ผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์
ดาวพันเดียว
เฮ้ย
Toyota Vios เครื่องพันห้ารถโคตรดี แต่เสียทีเลิกผลิตไปแล้ว
และรถของเราทุกคันการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถกับเราวันนี้ผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท Honda ซี ไอ พี วาย
เฮ้ย Honda City ปีสองพันสิบเก้า
เออ
มาพร้อมกับตัวรถเดิมๆและโโปรโมชั่นพิเศษออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท เล็กสั้นขยันเข้าซอย ใหม่ Honda Brio หนึ่งจุดสอง
มาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุดโปรโมชั่นพิเศษออกรถกับเราวันนี้ผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาท
และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรานะครับผม
และที่เต็นท์ของเรายังมีรถมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันให้คุณเลือกนะคะพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆค่ะออกรถกับเราวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาทท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยค่ะรถบ้านมือสองยูนิคอร์นทูคาร์หรือจะเป็นสายด่วนของเรา ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าซอยร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า นะคะ อยากมีรถใช้อย่าได้รถขับเข้ามาหาเราได้เลยค่ะยูนิคอร์นทูคาร์วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ